สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกันเช่นเคยกับช่อง Koh NSD สำหรับสิ่งที่แฟนวอลเลย์บอลรอคอยในทุกๆปีนะครับ ก็มาถึงแล้ว นั่นก็คือการเปิดชุดการแข่งขัน ซึ่งในวันนี้นะครับทาง Grand Sport ก็มีการเปิดชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ The Dream นะครับ แต่ชุดเป็นสีอะไรลักษณะแบบไหนก็ดูได้ตามคลิปเลย แต่จะเปิดจริงๆนะครับ เปิดแบบ 100% เลย นั่นก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาประมาณช่วงบ่ายๆ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ และก็สิ่งที่แฟนๆสังเกตได้จากคลิปนี้ก็จะมีหลากหลายอย่างเลยนะครับ ที่สังเกตเห็นนั่นก็คือ 1 ยังเป็นแขนกุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลวดลายก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ น่าจะมีสีขาวนะครับ เป็นสีหลักอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกฎของทาง FIVB ซึ่งให้แต่ละชาตินะครับทำชุดให้มีสีขาวด้วย ก็ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้นะครับว่าสีที่อยากให้สาวไทยสวมใส่จะเป็นสีอะไรบ้างนะครับ ตรงกับแฟนวอลเลย์บอลที่คิดเอาไว้หรือไม่นะครับ แต่หนึ่งในสีนั้นจะเป็นสีขาว อาจจะเป็นแดงดำเหมือนเดิม หรืออาจจะเปลี่ยนสียังไงก็ต้องรอติดตามในวันพรุ่งนี้ และก็แฟนๆที่รอซื้อนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการใส่ไปเชียร์นักตบสาวไทยของเรา โดยเฉพาะสนามไทยของเราก็น่าจะเปิดตัวใกล้ๆกันนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราหลายๆคนนะครับแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่ก็ลุ้นเหมือนกันว่าปีนี้จะมีการเปลี่ยนรูปแบบเสื้อหรือไม่ แต่สุดท้ายแล้วทางสปอร์ตนะครับ Grand Sport ก็มีการบอกแล้วก็ปล่อยคลิปมาแล้วในวันนี้ ก็ถือว่าต้องรอลุ้นกันแค่อีกไม่อึดใจนะครับ เพื่อที่จะดูสีก็คงจะได้เห็นกันในอีกไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ จากการปล่อยคลิปเรื่องเกี่ยวกับชุดมานี้นะครับ ก็มีแฟนๆหลายคนคาดเดาว่าผู้ที่สวมใส่คนแรกนะครับ อย่างทัดดาวนี้จะเป็นผู้เล่นที่มาทำหน้าที่กัปตันทีมในปีนี้หรือไม่นะครับ เพราะว่ามีบางจุดที่หลายๆคนก็มองว่าน่าจะเป็นทัดดาว ก็ต้องรอติดตามกันเช่นเคยนะครับ เพราะตรงนี้ก็บอกไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทีมชาติไทยของเราก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของกัปตันทีมอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นที่เล่นนานๆหรือว่าใกล้ที่จะมีการเลิกเล่นหรืออะไรแบบนี้ก็จะได้รับตำแหน่งนี้ด้วย ก็ต้องมาติดตามแล้วก็มารอดูนะครับว่ากัปตันทีมจะเปลี่ยนคนใหม่หรือไม่ ในตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาสาวไทยของเราก็จะมีชุดสีน้ำเงินนะครับ หรือว่าชุดสีขาวด้วยตามที่กฎ FIVB ให้ใส่นะครับ รวมถึงชุดสีแดง ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่สาวไทยของเราใช้บ่อยเหมือนกัน พรุ่งนี้นะครับรอติดตามพร้อมกันว่าสาวไทยของเราจะเป็นลวดลายชุดเป็นยังไง ก็น่าจะถูกใจใครๆหลายๆคนนะครับแอดขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านที่รับชมคลิปทางช่อง Koh NSD สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ รบกวนแฟนๆกดไลค์กดติดตามช่องของเรารวมถึงสามารถให้กำลังใจช่องด้วยการสมัครสมาชิกและก็สนับสนุน Super Thanks แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ